หนึ่งสองสาม
พร้อมทุนอีกจำนวน ยี่สิบ เป็นการกล่าวเปิดงานโดยท่านประธานในพิธีวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกสุนทรเจริญพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลห้วยโพค่ะ มนเลยค่ะ
ใช่ครับ
ต้องกลับขอบคุณ เงินรางวัลก็อาจจะเป็นได้นะคะ อันนี้แค่โชว์นะคะนี่
ครับ
ยังอลังการขนาดนี้
ห้วย ด้วยความสงสัยนะครับถามว่าผู้ใหญ่บ้านตำบลห้วยโพเนี่ยไปเอานางรำแพรวาบ้านโพมาหรือไม่
นั่นเดเสื้อเหลืองๆนั่นก็ผู้ใหญ่ลำไยตัวนั้นน่ะ
เรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ
โยภาส เจ้าคณะตำบลห้วยโพ พระอธิการสัญญา ประเพณีเข้าพรรษา เป็นประเพณีสำคัญ
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานโครงการจัดงานประเพณีเข้าพรรษา มากกว่านี้นะครับก็เราจะต้องจัดเป็นงานประเพณีของเทศบาลตำบลห้วยโพ คู่ชาติไทยต่อไป บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วกระเพาะกระผมขอเปิดงานโครงการประเพณีเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะและลำ ค่ะขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เราทุกงานทุกกิจกรรมเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ และอีกสักครู่นะคะท่านจะได้พบกับความสวยงามของขบวนนางรำขบวน
แล้วก็ทุกๆขบวนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งในระหว่างการเตรียมงานการซ้อมนะคะที่ผ่านมาท่านสุนทรเจริญพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลห้วยโพก็ได้สนับสนุนขบวนละ สามพัน บาทมาแล้วเช่นกันค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยอีกสักครั้งหนึ่ง
นะคะสวดมนต์ไหว้พระนะคะและได้ถวายเครื่องเทียนปัจจัยนะคะ
ขอบคุณครับ
เทียนนะคะ จำกัดท่านที่สิบเอ็ดท่านลาวัลย์เจริญพันธ์ภริยา
ท่าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านเจริญจันทรนะครับแล้วก็จะมี
ธูปสามดอกก็ ดอกที่หนึ่ง มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ
นะโมสัมมาสัมพุทธัสสะ
สิกขา
นะครับน้อมจิตน้อมใจทุกดวงณที่นี้ครับร่วมกันยกถวายอนุโมทนาสาธุกับพระคุณเจ้าร่วมกันครับ ขอบพระคุณ ชุดแรกนะครับชุดที่สองครับ
ชุดที่สองผ้า
ครับ อนุโมทนาสาธุบุญครับ
สาธุค่ะ
สาธุบุญร่วมจิตร่วมใจถวายพร้อมๆกันครับ
สาธุค่ะ เรียนเชิญชุดต่อไป ถวายสองปัจจัยได้เลยค่ะ
น้อมจิตน้อมใจถวายปัจจัยไทยทานนะครับ
ด้วยความเคารพ ขอเจริญพรท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลห้วยโพธิ์ สาธุการ กับทางเทศบาลห้วยโพธิ์ ท่าน นายกพร้อมด้วย ทางเทศบาล สิ่งทั้งหลายแห่งสากลพิภพดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ในการดำเนินชีวิตในหน้าที่